เปิดประตูการแข่งขันเรือยาวสู่ลำน้ำยม องค์การบริหารส่วนตำบลลังนก ร่วมกับสภาองค์การบริหารส่วนตำบลลังนก ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน วัดลังนก และชาวตำบลลังนก ขอเชิญชมการแข่งขันเรือยาวประเพณี ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี วันอังคารที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ลำน้ำยม หน้าวัดลังนก อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร ร่วมรุ้น ร่วมเชียร์ กับเหล่าฝีพายกว่าร้อยชีวิต ดวลเดือด สนามลำน้ำยม ใสโค้ง ชมการขับเคี่ยวชิงชัย กับเรือยาว สามสิบ ฝีพาย อย่าลืม ยี่สิบ สิงหาคมนี้ สนุกสนานเล้าใจ ในงานประเพณี การแข่งขันเรือยาว ชิงถ้วยพระราชทาน ณ ลำน้ำยม หน้าวัดลังนก งานนี้ชมฟรี
แม่มูลชีเรือดีอีสาน ปิงกล้าหาญวังยมลังไหล